รายการต่อไปเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ท่องละไปทั่วเมืองไทยไปอย่างคนมั่นใจ ได้รู้ได้เห็นมากมายท่องเที่ยวทั่วไทยไปกันนายเกษตร ท่องละไปทั่วเมืองไทยไปอย่างคนมั่นใจ ได้รู้ได้เห็นมากมายท่องเที่ยวทั่วไทยไปกันนายเกษตร
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันครับเช่นเคยในรายการท่องไปกับนายเกษตรนะครับคุณผู้ชมครับ ในสัปดาห์นี้คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะต้องบ่นแหละครับเรื่องของมะนาว <laughs> มะนาวแพงกันซะเหลือเกินลูกละ5 บาทลูกนิดเดียวลูกละ4 บาทบีบออกมาไม่มีน้ำครับคุณผู้ชมครับทำอย่างไรล่ะครับในเมื่อความต้องการของมะนาวทางตลาดเรายังต้องกินมะนาวกันทุกวันบริโภคมะนาวกันทุกวันกับข้าวคนไทยทำอะไรก็ต้องใส่มะนาวนะครับ แต่ในฤดูนี้ช่วงนี้มะนาวขาดตลาดกันจริงๆครับ แต่ก็มีเกษตรกรบางท่านที่พยายามทำมะนาวนอกฤดู เพื่อที่จะเพิ่มรายได้เพิ่ม ผลผลิต ออกสู่ท้องตลาดครับวันนี้ผมก็เลยพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมามาดูเกษตรกรท่านหนึ่งครับเขาทำมะนาวนอกฤดูและเป็นมะนาวที่มีน้ำดีมากๆโอ้โหแล้วลูกใหญ่มากๆช่วงนี้มะนาวลูกละ5 บาทครับคุณผู้ชมครับ ลองดูซิว่าถ้าผลผลิตเขาออกในช่วงนี้เนี่ยเขาจะได้รายได้กันเท่าไหร่ แต่กำลังข้ามครับในช่วงที่มะนาว ตามฤดูกาลของมะนาวเนี่ยนะครับแทบจะขายกันเข่งละ10 บาทเข่งละ5 บาทนั่นหมายความว่าลูกละ50 ตังค์ลูกละบาท2 บาทก็มีกันโอ้โห เป็นไปได้ครับผลไม้ไทยผลผลิตเกษตรกรของไทยเรานั่นแหละครับผมกำลังจะบอกว่าถ้าคุณผู้ชมทำอะไรให้มันอยู่นอกฤดูกาลได้เนี่ยจะเป็นวิธีที่สร้างรายได้ให้กับเราเป็นอย่างมหาศาลเลยครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูมะนาวนอกฤดูที่อำเภอโชคชัยครับ
Well, I'm running down the road trying to loosen my load. I got seven women on my mind. Four that wanna own me, two that wanna stone me. One says she's a friend of mine. Take it easy, take it
ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่สมชายสาวภาคครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
โอ้โหเดินเข้ามาพี่สมชาย พื้นที่ ถึงหนึ่งงานไหมเนี่ย
ครับประมาณหนึ่งงานครับประมาณการหนึ่งงาน
โอ้โห มะนาวนี่อลังการงานสร้างมากๆนี่คุณผู้ชมครับนี่คือฤดูร้อนนี่คือเป็นฤดูที่มันจะไปหน้าฝนแล้วล่ะที่เป็นช่วงที่มะนาวไม่ออกลูกนะฮะเป็นนอกฤดู
ครับผม ครับผม
มะนาวที่ดกมากๆแล้วลูกใหญ่จริงๆเลยครับ
ครับผม
อย่างที่ผมบอกว่าวันก่อนผมเดินไปตลาดเนี่ยผมซื้อมะนาวลูกนิดเดียว5 บาทบีบไปไม่มีน้ำผมต้องใช้มะนาวตั้ง3 ลูกถึงจะเจอน้ำแล้วก็ได้รสชาติความเปรี้ยวของต้มยำเนี่ยตามที่เราต้องการโอ้โหมะนาวแพงจริงๆอ่ะ
ครับผม
ตอนนี้ท้องฟ้าก็ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่แล้ว
ครับ
<laughs> พี่สมชาย ทำไมพี่สมชายถึงหันมาปลูกมะนาวก่อนหน้านั้นไม่ทำอะไรก่อนฮะ
ครับเมื่อก่อนก็คืออาชีพก็คือทำนาทำไร่มันสำปะหลังทำไร่อ้อย
โอ้เป็นชาวนาชาวไร่เหมือนกันเถอะ
คราวนี้ ครับ ก็ทำอาชีพเกษตรกรนี่แหละครับ
เกษตร ฮะ
แต่คราวนี้ผมได้รับการอบรมจากกรมส่งเสริมการเกษตรโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดนครราชสีมา มีโครงการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพเกษตรกรรุ่นใหม่
ครับ
คือคนอายุประมาณไม่เกิน 45 ปีเนาะ Young Smart Farmer ผมได้ไปอบรมหลังจากนั้นปุ๊บ ก็มีโครงการนี้มาโดยผ่านเกษตรอำเภอโชคชัย
ครับ
โดยท่านทวีจงพัฒนาเกษตรอำเภอโชคชัยก็คัดเลือกให้ผม เขียนโครงการนำเสนอท่าน ว่า จะทำอะไรใช่
เราอยากทำอะไร ฮะ
ผมก็กลับมาผมก็มาคิดว่าหนึ่งความเหมาะสมของพื้นที่ผมแค่นี้หนึ่งงาน
อืมอืม
สองในเรื่องของ ความเหมาะสมของงบประมาณที่ได้จากการสนับสนุน
ครับ
สามในเรื่องของความยั่งยืน สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้หรือว่าถ่ายทอดให้กับ คนในชุมชน ในหมู่บ้านคือใครที่มาดูสามารถดูได้ตลอดเวลา
อือฮึ ครับ
ถ้าเราไปปลูกอย่างอื่นปุ๊บ พืชอายุสั้นเนาะสมมติปลูกพริกปลูก
อืม อืมอืม
ข้าวปลูกมันเนี่ย
พอถึงเก็บเกี่ยวปุ๊บก็
ใช่ สมมติมาดูงานมันก็ไม่มีอะไรให้เขาดูแล้ว
อ่าอ่า
สี่ การสร้างรายได้เพิ่มรายได้ให้ครอบครัว
อ่า
ผมก็กลับมาพิจารณาก็คิดคิดคิด ปัจจุบันประกอบกับช่วงนี้อำเภอโชคชัยคุณจะผ่านมาคุณจะเห็นอุตสาหกรรมขึ้นเยอะแยะมากมาย
ครับใช่ใช่
ผมก็มาคิดอยู่ว่า คือตั้งคำถามแหละ ปลูกแล้วไป ขายใคร
อืม
ขายที่ไหนใครนำไปใช้เราคิดก่อนที่เราจะทำอะไรคือวางแผนเท่ากับวางแผนการตลาด
อืม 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 ครับ ครับ
คราวนี้อำเภอโชคชัยปุ๊บ อุตสาหกรรมที่ว่าธุรกิจเนาะธุรกิจที่เจริญเติบโตคู่กับอุตสาหกรรมก็คือธุรกิจร้านอาหาร
ครับ
หรือแม้แต่ไม่ใช่ธุรกิจเป็นร้าน หน้าปากซอยร้านริมถนนอะไรดูแล้วคือ
อืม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 
ตัวนี้แหละ
คือชาวบ้านทั่วไปอ่ะ
ใช่ใช่ส่วนใหญ่นิยมใช้ร้านส้มตำร้านลาบร้านก้อยทุกวันนี้มันมีเยอะแยะ
เนี่ยใช้อยู่แล้วทุกวัน ถูกถูก ใช่ครับ
ก็เลยจับจุดตรงนี้แหละ
อืม
เราดูปุ๊บ ทุกอย่างที่ผมพูดมา
ครับ
โอเคเหมาะสมลงตัว คราวนี้ก็เริ่มไปศึกษา
ครับ
สายพันธุ์
อ่า
ก็ดูหลายๆพันธุ์คือศึกษาจากอินเทอร์เน็ตบ้างแล้วก็
อ่า
หลังจากศึกษาอินเทอร์เน็ต เราเห็นแต่รูปเนาะเราไม่รู้ว่ารสชาติมันเป็นไงกลิ่นมันเป็นไงเนาะ
ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราบอกแล้วว่าถ่ายมาเนี่ยถ่ายความสวยความงามใหญ่มาก่อนแต่ว่ารสชาติเนี่ยเปรี้ยวไหม
ใช่ ถูก ครับ เราไม่ใช่
น้ำเยอะไหมมีเม็ดมากไหมกลิ่นเป็นยังไงอ่า
ใช่กินใช่ ใช่ ถ้าไม่ได้เนี่ยมันก็ขายลำบาก
ถูก
ก็เลยไปศึกษามีสวนของพี่สาวอยู่ที่เฉลิมพระเกียรติเขาปลูกมาก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ
ก็เลยไปศึกษาดูโอเค ไปเห็นไปดูไปชิมไป ได้โอเคเปรียบเทียบกับสายพันธุ์อื่น
อืม อืม
แต่สายพันธุ์อื่นก็อย่างมะนาวแป้นเนาะมันก็ดีนะแต่ว่าผมชอบตรงนี้คือ
อืม
ที่ว่าโดดเด่นเขาคือไม่มีเมล็ด
หนึ่งของเราไม่มีเม็ด
คำไม่มีเมล็ด น้ำเยอะ
น้ำเยอะ
มีกลิ่นหอม แล้วน่าจะออกลูกตลอดทั้งปีถ้าเราดูแลเขาดี
Well, I'm running down the road trying to loosen my load. I got seven women on my mind. Four that wanna own me, two that wanna stone me. One says she's a friend of mine. Take it easy,
แต่ตอนแรกผมก็ยัง
อืม
take it.
ไม่แน่ชัดเท่าไหร่ว่าการออกลูกเขาต้องบังคับอะไรไหม
อืม
ผมทำเตรียมจะบังคับเขาแหละแต่ว่า
อืม
พอเรามาทำจริงๆปุ๊บเราให้ปุ๋ยให้อะไรเขาดูแลเขาให้สมบูรณ์นี่
อืมอืม
เขาจะออกลูกให้ตลอดทั้งปี
นี่ก็คือจุดเปลี่ยนถือจุดเปลี่ยนไหมก็คืออาจจะเสริมอ่ะเพราะว่าเราก็ยังทำนาอยู่ทำไร่อยู่เหมือนกัน
ครับผม ครับ ครับเป็น ทำอยู่เหมือนเดิม
แล้วมะนาวเนี่ยก็มาเสริม
ครับผม
ใช่ไหมครับเราก็เสริม
สร้างรายได้ให้กับครอบครัว
โอ้โห
ทางหนึ่ง
นี่คืออีกทางหนึ่งหลังจากที่ไปอบรมมานะฮะกรมส่งเสริมทางสำนักงานส่งเสริมเกษตรจังหวัดนครราชสีมาเนี่ย
ครับผม ครับ ครับ
ให้เรามาแล้วก็เขียนโครงการไป
ครับ
เรามาทำ
ครับ
เราคิดว่าตอนแรกที่เราทำเนี่ยเราคิดว่ามันจะมาดกลูกดกลูกจะแบบโอ้โหใหญ่ขนาดนี้ไหมฮะตอนแรกๆเลย
ก็ตอนแรกไม่คิดว่ามัน จะคือออกมาได้ขนาดนี้
อืมอืมอืม
ก็คือ ยังไม่เคยทำเนาะยังไม่มีประสบการณ์
ครับ
คือทำแต่นาไร่มันไร่นาข้าว
อ่า
ไร่มันสำปะหลังไร่อ้อยเคยทำแต่แบบนั้นแต่ว่าพืชอย่างนี้ยังไม่เคยทำ
ครับ อืม อืม
ก็ คือพอมาทำปุ๊บก็ไม่ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้ขนาดนี้แต่พอมาทำจริงคือ
อืม อ่า
มันอยู่ที่บ้านเนาะเรามีเวลาที่ดูแลเอาใจใส่เขา
ครับ อ่า
ให้ปุ๋ยเขาตามระยะเวลาแล้วก็ดูแลเรื่องแมลงอะไรมันเราไม่ต้องไปเสียเวลามาก
อืม อ๋อคือเราเดินดูเองเนี่ยเดินดูหยิบเอออ่า
ใช่ตอนเช้าเย็นนี่เรา คือหลังจากเลิกงานทำงานทำอะไรแล้วมันก็โอเคเช้าเช้าฉีดน้ำรด
ครับ
มันก็เป็นคือใช้เวลาว่างของเรา
อืม
ให้เกิดประโยชน์อีกทางหนึ่ง
คือเราก็จะไม่ขยายแหละเราก็ใช้พื้นที่แค่นี้แหละระหว่างบ้านเราเนี่ยใช่ไหมฮะที่เหลือระหว่างบ้านเนี่ยไม่ถึงงานเนี่ยปลูกมะนาว
ครับ ครับผม
ปลูกมะนาวอย่างเดียวไหม
เปล่าครับในสวนผม
ครับ
มีแทบทุกอย่างครับ
โอ้
พริกผมมีอยู่ต้นสองต้นผมไม่
อ่า
เป็นปีแล้วผมไม่เคยซื้อพริกกินเลยครับ
โอ้ดูแดงเออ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 
พริกมะเขือมะม่วง มะละกอ
อ่า
แล้วก็พวกไม้ป่ามีไม้ป่าเนาะไม่รู้ว่าทาง
อ่าเอาไว้เป็นไม้ประดับได้
ไม้ประดับแล้วก็กินได้ส่วนใหญ่ผมจะเน้นด้านหลังจะกินได้
อ่าใช่ อ๋
เจียว
ขนุน
อ
มี
มีดอกกระเจียวอะไรที่ผมขุดมา
คืออะไรที่ปลูกในพื้นที่ของเราได้เนี่ยเราก็ปลูก
ครับ ครับผม
อย่างที่เราที่ผมเห็นเนี่ยนะฮะบวบเนี่ยบวบได้ไปผัดกับไข่เนี่ยอย่างอร่อยเลยนะ
ครับ โอ้สุดยอดครับ
ใช่ไหมฮะสุดยอดเลยนะครับแล้วก็มะม่วง
ตอนนี้กำลัง งามเลยครับ
โอ้
แล้ว
อืม
เทคนิคที่สำคัญคือผมเลี้ยงปลาดุกไว้ในโอ่ง
อืม โอ้เลี้ยงปลาดุกด้วย
ครับ คราวนี้ปุ๊บน้ำมันผมจะไม่เคยถ่ายน้ำเลยแต่เขาก็สามารถอยู่ได้คือเขาปรับตัว ให้น้ำตัวนั้นแหละครับมาลดมะนาวนี่
โอ้ยนั่นมันเป็น
สุดยอด
นั่นน่ะน้ำดีเลยนะน่ะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
คือเราให้ปุ๋ยให้อาหารไปเนี่ย
ให้อาหารเขาแหละปลา
เขากินเสร็จปุ๊บเขาก็จะขี้จะถ่ายอะไรออกมาใช่ใช่แล้วก็ดูดเอาน้ำของเขาเนี่ย
มันจะอยู่ในนั้นแหละ ใช่
มารดอุ้ยนี่เป็นเหมือนเป็นปุ๋ยหมักเป็นน้ำหมักอย่างดีเลยนะฮะ
ครับ โหสุดยอดเลยพี่สุดยอดมาก
นี่เขียวปีเลยเขียวปื๊ดเลยนะใบมะนาวมะม่วงเนี่ยมะนาวเนี่ย
ครับ นี่แหละที่ว่าผมใช้อยู่เป็นประจำ
ว้ายนี่แหละที่ อ๋อนี่คือเคล็ดลับ
ครับ
นี่ผมดูสภาพดิน สภาพดินของพี่เนี่ยลักษณะมันไม่ใช่ดินแบบเหมือนดินถมอะ ดูดินมันไม่น่าจะปลูกอะไรได้อะ
ถูกต้อง ถูกต้องพื้นที่มันจะเป็นดินเหนียวเหนียวถ้าฝนตกคุณเข้ามาไม่ได้เราก็รถต้องจอดด้านนอก
รถ
ครับแต่คราวนี้ในการเตรียมดินปุ๊บ ผมจะหมักปุ๋ยขึ้นเองเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์หมัก
อืมอืม ครับ
มีแกบมีลำมีขี้หมู
อืม อืม อืม
แล้วก็ใช้จุลินทรีย์เนี่ยครับหมัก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 แล้วก็
อืม
นำผสมกับเศษวัสดุเราแหละเศษหญ้าเศษขี้เลื่อยแกลบอะไรเนี่ยเอาผสมคลุกเคล้ากันแล้วก็หมักด้วยจุลินทรีย์
อืม อืมอืม เอาอย่างนี้
ไว้ประมาณ1 อาทิตย์
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวพี่สมชาย เรากำลังจะบอกคุณผู้ชมว่าการปลูกมะนาวของที่นี่ไม่ได้ปลูกลงดิน
ครับผม
เราปลูกในท่อ
ครับผม
เดี๋ยวคุณผู้ชมครับพักกันสักครู่หนึ่งก่อนในช่วงหน้าจะให้พี่สมชายพาไปดูกระบวนการปลูกมะนาวของพี่สมชายเขาปลูกกันยังไงเขาหมักปักเตรียมดินแบบไหนการดูแล
ครับผม
ทำไมมะนาวมันถึงได้ออกมาโอ้โหใหญ่โตมโหฬารมากๆมะนาวหรือส้มเช้งผมก็ไม่รู้ <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนในช่วงหน้านะ
ครับผม
พาเราเดินดูเลยแล้วก็จะบอกกรรมวิธีการปลูกมะนาวของที่นี่กันครับ
ครับ ครับ
Well, I'm running down the road trying to loosen my load. I got 7 women on my mind. 4 that wanna own me, 2 that wanna stone me, 1 says she's a friend of mine. Take it easy, take it easy. Don't let the sound of your own wheels drive you crazy. Lighten up while you still can. Don't even try.
นั่นน่ะพ่อเราก็เป็นหมออย่างนั้นน่ะ
พ่อเราชอบซ่อมรถ
พ่อเราเล่าให้ฟังว่าบางทีก็ว่ายน้ำทั้งวันเลย
พ่อเธอเป็นนักกีฬาเหรอ
พ่อเรารักษาคนไม่สบายได้ด้วย
เขาเหมือนพ่อเราดิ
สอนหนังสือด้วย
อ๋อเป็นครู
บางทีก็ตื่นเช้าไปกับหลวงพ่อ
เป็นเด็กวัด
บางทีก็เกี่ยวข้าว
ไปชาวนา
ทำถนนแล้วก็
พ่อเธอทำอะไรกันแน่
พ่อทำอะไรกันแน่เนี่ย นั่นไงพ่อเรา
หลายคนถามผมว่า ในแต่ละวันนั้นผมทำอะไรบ้าง ผมไม่ทราบว่าจะเล่าถึงหน้าที่ของเราได้ครบถ้วนหรือเปล่า ผมรู้เพียงแต่ว่า ผมและทหารไทยทุกนายทั่วประเทศ พร้อมที่จะทำทุกอย่าง เดินทางไปทุกแห่ง เพื่อที่จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เพราะเราคือ ทหารของประชาชน
ท่องละไปทั่วเมืองไทยไปอย่างคนมั่นใจ ได้รู้ได้เห็นมากมายท่องเที่ยวทั่วไทยไปกันนายเกษตร
Well, I'm running down the road trying to loosen my load. I got 7 women on my mind. 4 that wanna own me, 2 that wanna stone me. One says she's a friend of mine. Take it easy, take it easy. Don't let the sound of
กลับมาในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับพี่สมชายก็จะบอกเราในเรื่องของการปลูกมะนาว
ครับผม
ที่ไม่ได้ปลูกในดินปลูกในท่อเราสามารถบังคับเขาบอกว่าถ้าเป็นการปลูกในท่อเนี่ยเราสามารถจะบังคับให้เป็นมะนาวนอกฤดูกาลก็ได้หรือจะบังคับอะไรยังไงก็ได้เพราะว่า
ครับ ครับผม ครับ
สารอาหารอะไรมันจะอยู่ควบคุมอยู่ในนี้อยู่แล้ว
ครับการดูแลมันง่ายครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
การบริหารจัดการอะไรก็ง่ายขึ้น
ครับ
นะครับเอาละตอนนี้พี่สมชายเมื่อกี้เราค้างกันว่าการเตรียมดินปลูกมะนาว
ครับ
เห็นบอกว่าโอ้โหมีเยอะแยะสารพัดเลยพี่สมชายหนึ่งละเรามีท่อแบบเนี้ยเหมือนเขาเรียกว่าท่อส้วมบ้านเราเนี่ย
ครับ ครับ ครับผม
หนึ่งใบข้างล่างพี่ทาปูนไหมฉาบปูนไหม
ไม่ทาครับ ไม่ทา
อ๋อเอาแค่คุมไม่เฉยเหรอ
เพื่อ เอาฝารองเฉยๆระหว่าง
อ๋อฝารอง
แล้วก็เพื่อให้น้ำมันระบายออกได้เพราะว่ามะนาวจะไม่ชอบ
น้ำขัง
แฉะใช่ถูกต้อง
ก็คือเราก็เอาฝาท่อเนี่ยวางอยู่ข้างล่างแล้วเอาท่อทับเฉยๆ
ครับ ครับผม
แล้วก็ใส่ดิน
ครับ
ต่อไปดินที่เราจะใช้คืออะไรพี่
ก็คือเราจะใช้เศษวัสดุที่หาได้ในบ้านเราแหละเศษหญ้า
ใบมะม่วงใบหญ้า
ถูกต้อง
ใบมะละกอ
ได้หมดทุกอย่างขี้เลื่อย หรือว่ามีแกลบมีเศษหญ้าอะไร
อ๋อเนี่ยมาหมักอยู่เงี้ย
ครับ
เนี่ย
คราวนี้เราก็ ผสมคลุกเคล้ากัน
อันนี้คือขี้เลื่อยเศษไม้ใบหญ้าแล้วก็ดินเนี่ยดินหน้าดินบ้านเราธรรมดานี่แหละ
ครับ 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 ดิ นอะไรก็ได้ คือถ้าคุณหมักอย่างนี้ก็ได้หมดแต่ขอให้มีเศษวัสดุอยู่ด้วย
คือเป็นปุ๋ยอยู่
เยอะๆใช่พวกแกลบพวก
อัตราส่วนนี้เกี่ยวไหมหรือว่ามีอะไรก็ใส่ไปเลย
มีอะไรใส่ไปเลยเพราะว่าเราจะหมักก่อน มูลสัตว์อะไรขี้วัวขี้ควาย ได้หมดแต่ขอให้หมักด้วยจุลินทรีย์ก่อน
อ๋อ ขี้วัวขี้ควายขี้อะไรใส่ได้หมดเลยแล้วขี้คุยอะพี่
ใช่ ก็
<laughs> ขี้คุยนี่ใส่ไม่ได้นะผมคุยอย่างเดียวทำอะไรไม่เป็น
แต่ถ้าขี้มูลสัตว์ขี้วัวขี้ควายสดๆอย่าใส่ โดยที่ไม่ต้องหมัก
อ๋อเหรอ
ห้ามใส่เดี๋ยวเปื่อยตาย
อ๋อ
เพราะปลูกใหม่
อ๋อต้องเอาแห้งๆต้องใส่แบบแห้งๆใช่ไหมฮะ
ใช่ แห้งนี่ก็คือเรายังไม่ได้หมักจุลินทรีย์
อืมอืมอืม
ใส่ได้แต่อย่าใส่เยอะถ้าใส่เยอะนี่มันจะทำให้รากเน่าเหมือนมันเค็มใช่ถูกต้อง
เออเออ มันเค็มมันเค็มมันเค็มขี้วัวขี้ควายมันเค็ม
เราต้องหมัก
อืม
นี่ครับจุลินทรีย์
พอเราคลุกเคล้าให้เรียบร้อยแล้วก็
ครับ
นี่จุลินทรีย์คุณผู้ชมครับนี่ดูนี่คือน้ำหมักจริงๆ
ครับผม ของแท้เลยครับนี่
เอ
สีกิน
อนี่ ไม่ใช่น้ำหมักป้าเชงนะครับนี่น้ำหมักพี่สมชาย
หมักจากเศษอาหารครับตัวนี้
อ๋อเป็นน้ำ
เศษผัก
EM อะไรพวกนี้เหรอฮะ
ใช่ถูกต้องหมักไว้แล้วก็
อืมอืมอืม ครับ
เราก็เอาตัวนี้แหละราดใช่ราด
ลดเลย อ่ะพี่ลดไปลดไปแล้วก็คลุกเคล้าไปใช่ไหมครับพี่
ครับผมราดไป
แล้วเราหมักอย่างเงี้ยไว้กี่วันครับ
ก็แล้วคือถ้าอย่างนี้ปุ๊บเรามีเศษหญ้าเศษอะไร
อ่า อ่าอ่า
ค่อนข้างเยอะเราก็ไว้ประมาณ
อ่า
อาทิตย์หนึ่ง
อ่า
ครับแต่ถ้ามันมีไม่เยอะก็ 3-4 วันอะไรก็
อ่า เราก็ลดให้มันชุ่มๆอ่า
คือดูก่อน บางทีบางครั้งจุลินทรีย์มันทำงานนี่
อืม
มันจะเกิดความร้อน
ใช่
ถ้ามันยังร้อนอยู่อย่าเพิ่งนำไปใช้
อ๋อ
ต้องให้มันคือ
คือต้องให้เย็นก่อน
ถูกต้อง
อืมอืม
บางทีเราหมักไว้เราเอาอะไรคุมไว้นี่
อืมอืม
ความร้อนมันจะเกิดคือจุลินทรีย์มันทำงาน
อืมอืม อ่าอ่า
ต้องนะ
อ๋อ
มันจุลินทรีย์เขาจะทำงาน
อ่าพอเราหมักได้ที่ละ
ครับ ให้มันเย็นก่อน
เราหมักละ 3-4 วันเรียบร้อยแล้วเราก็เปิดผ้าออก
ครับ ครับผม
ให้มันเย็น
ครับ
นี่ก็คือดินปลูกต้นไม้
ถูกต้อง
ที่เราจะเอาไปใส่ในท่อที่เราเตรียมไว้ใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ
นี่คือได้แล้วนะฮะ
ครับหลังจากดิน
เสร็จปั๊บอ่ะเรามาดูที่ท่อ เราก็เดินมาที่ท่อครับเราก็จะมีท่ออย่างเงี้ยนี่นะฮะ เราก็ใส่ไปเลย
ครับผม
แล้วก็ใส่ ต้นมะนาวเข้าไป
ครับผมก็ ขั้นตอนการปลูกก็ไม่ยาก
ปกติ
ปกติครับเหมือนเราปลูกต้นไม้ทั่วไปแหละ
พี่มีเคล็ดไหมปลูกกลางวันกลางคืนปลูกตอนเช้าตอนบ่ายตอนสาย
ไม่มีครับกระถงกระถาอะไรไม่มี
ว่างตอนไหนก็เอาแล้วไม่มีคาถาด้วย
แต่คือถ้าช่วงนี้อากาศร้อน
อ่า
ปลูกตอนเย็นจะถ้าตอนเช้า
อืม
มันอาจเขาอาจจะเฉา
Well, I'm running down the road trying to loosen my load. I got seven women on my mind.
มาเรามาคุยกันว่าพี่ดูแลรักษายังไงทำให้มะนาวของเราเนี่ยมันดกขนาดนี้แล้วมันก็ออก คือเราไม่ได้ยังไม่ได้บังคับมันว่าต้องออกนอกฤดูกาลนะแต่ว่ามะนาวของเราเนี่ยมันออกนอกฤดูกาลเองเลย
ไม่ได้บังคับ ครับ ไม่ได้บังคับครับ
เออเออ
ก็คือ
ทำยังไงดูยังไง
หนึ่งการให้ปุ๋ยครับ
ครับ
ปุ๋ยชีวภาพน้ำหมัก
ที่เราหมักเมื่อกี้
ใช่
อืม
ฉีด
อืม
เข้าไปตอนเช้าคือฉีดเอาละอองละอองอย่าไปฉีดอย่าไปใส่เยอะนะ
ครับ อ๋อคือฉีดเป็นฝอยเป็นฝอยอ่าอ่า
ใช่มันเป็นฝอยไป สองก็คือในเรื่องของทุกวันนี้การปลูกพืชปุ๊บเคมีนี่ คือจะว่าไม่ใช้นี่มันไม่ได้นะ
อ่า
คืออินทรีย์เคมีทุกวันนี้ต้องอินทรีย์เคมี
อ่าอ่า อ่า
ก็ เวลาเราจะให้เขาติดดอกใส่8 24 24ใส่ไปแต่ไม่เยอะ
อืม อ่าอ่าอ่า
ช้อนหนึ่ง
ใส่บ้าง
ใช่
เออ
จะทิ้งเลยนี่มันทุกวันนี้มันยาก
ปัจจุบันนี้ก็ต้อง อ่า
พืชจะขาด
อาหารเสริมอาหารเสริมอืม
ครับผมครับผมคือ8 24 24 ใส่ไป
ครับ
ช้อนกินข้าวเราเนี่ย
ช้อนโต๊ะ
สักถ้าเราจะให้เขาติดดอกเนาะ
ครับผม
สมมุติว่าเราเก็บอะไรไว้ปุ๊บ ใส่ไป
อือฮึ
แต่ตอนแรกก็คืออาจจะบำรุงเขาก่อน สมมุติว่าเขาติดลูกให้เราเยอะแยะมากมายแล้วเราเก็บเขาหมดแล้ว แรกๆก็อาจจะใส่21 74คือช่วยให้เขาโอเค
บำรุงต้นบำรุงใบอะไรไป
บำรุงเขาหน่อยนึงบำรุงได้สัก อาทิตย์2อาทิตย์อะไรก็โอเคเอา8
ครับผม
24 24ใส่ แล้วก็ ปุ๋ย ชีวภาพมี อะไร
EM ไปปุ๋ยหมักมาเมื่อกี้ยังเห็น
EM อะไรแล้วที่สำคัญที่ผม
เปลือกมะม่วงเม็ดมะม่วงยังโรยไปเลย
ถูกต้อง หาไส้เดือนยิ่งเอาไส้เดือนมาใส่
โอ้นี่อย่างดีเลยอย่างดีเลยไส้เดือนนี่
ดีมากครับตอนนี้ ก็ใส่อยู่หาไส้เดือน ที่ผมเอาเศษมะม่วงเศษผลไม้เศษอะไรไปใส่เพราะว่าต้องการเป็นอาหารไส้เดือน
เป็น อาหารของไส้เดือน
ครับผม ใส่ไป แล้วเขาก็จะดูแลรักษาดินให้เราพร้อม
ฉี่ไส้เดือน
ชี้มี
แล้วก็ไอที่ไส้เดือนออกมามันก็เป็นปุ๋ยเพราะไส้เดือนเนี่ยมันตัวพรวนดินให้เรา
ครับ ครับผม
ทำปุ๋ยให้เราโอ้นี่หาไส้เดือนมาใส่ด้วย
ครับก็เห็นตรงไหนเอามาใส่ไป
ครับเรียบร้อยแล้ว
นั่นแหละถึงเอามะม่วงเอาอะไรใส่เพราะให้เป็นอาหารของเขา
มีมะม่วง ฉับที่เป็นเศษอาหาร
ให้ไส้เดือน
ทำแค่เนี้ย
ครับ
ดูแล้วก็ดูแลอย่างเงี้ย
ครับผม ที่สำคัญก็คือนั่นแหละที่ว่าน้ำที่ผมเลี้ยงปลาในโอ่ง อันเนี้ยมาลดเขา สัก เดือนหนึ่งสัก2 ครั้ง
มะนาวก็ติดดอกออกลูก
โอเคเนี่ยคุณไปดูดอก
นี่ใหญ่โตมโหฬารดูพวงหนึ่งดูสิเนี่ยเอา
นี่
นี่ไหนนี่อันนี้น้อยๆอยู่เลยอ่ะคุณผู้ชมครับดูสิครับว่ามะนาวที่นี่เนี่ยเขาไล่
ตก
เขาเรียกว่าอะไรไล่กันอะ ไล่กันโต
มีทุกรุ่นครับ
ทุกรุ่นใช่
ครับผม
นี่ติดดอก
ครับ
อันนี้ติดลูก
อันนี้ ครับผม
ลูกน้อยพอไอ้นี่
อันนี้เริ่มโตแล้ว
ลูกใหญ่จะได้ขายละ
ครับผม
เก็บขายไปพอไอ้นี่หมดไอ้นี่ออกไอ้นี่ออกไอ้นี่หมดขึ้นดอกขึ้นอีกวนกันอยู่อย่างนี้
ก็คือถ้าไม่ใช่ฤดูกาลตอนนี้เท่ากับเป็นนอกฤดูนะ
อันนี้ลองดูอยู่
ครับ
ไม่มีทางครับดอกจะติด
แต่ถ้าฤดูกาลเขาเนี่ยมันจะ ผลจะเยอะมากต่อต้นประมาณ
โอ้ย
ผมไว้ประมาณ200 ลูก
ผมว่ากิ่งหักไหมเนี่ยกิ่งหักไหม
ก็หักครับมันต้องใช้อุปกรณ์ช่วยถ้าไม่งั้นหักหมด
โอ้โหเนี่ยดูสิครับมะนาวคุณผู้ชมครับนี่คือต้นนี้ต้นเดียวมาดูต้นนี้อีกเอาเดินไปตรงไหนก็ติดแต่ลูกเนี่ยนี่ก็ติดนี่นี่อ่ะนี่มานี่นี่โอ้โหนี่ฝนก็จะตกแล้ว
ไป
<laughs> เนี่ยฮะติดหมดเลย
ครับ
โอ้โห
มีเยอะครับ
พวง
มีทุกรุ่นครับมีตั้งแต
ทุกรุ่นเลยใช่ครั่บ
เก็บ
พี่
ได้ดันอันนี้กำลังติดดอกครับอันนี้ติดดอกเยอะเยอะเลยครับนี่
นี่ พี่สมชาย
อันนี้ดอกกำลัง
ใช่กำลังออกดอกติดดอกติดหน่วยแล้วเนี่ยคราวนี้พี่สมชายครับ
นี่
มะนาว
มาดูต้นนี้
ของพี่สมชายนี่มันใหญ่โดยธรรมชาติไหมหรือว่าพี่ไปแกล้งให้มันใหญ่หรือยังไง
ผมไม่ได้แกล้งนะครับดูแลเขาให้อาหารให้น้ำเขาสมบูรณ์ครับ
โอ้ยนี่มะนาวกระถาง
ครับ
ยังติดดอกติดหน่วยอีก
ผมให้เขาติดเลยครับ
ป๊า ด
เพราะว่าเราดูแลเขาดีให้เขาติดเลย
ถามจริงขายไหมขายไหม
อันนี้ทำขายครับแต่เพิ่มมูลค่า
อ๋อ ถามหน่อยไอ้ทำขายที่เท่าไหร่นี่
คือผมจะทำให้มันติดประมาณสักเนี่ยเต็มนี้แหละ
ยกกระถางนี่ อ๋อให้มีลูกเต็มเลย
ก็ประมาณ 1,500 ถึง 2,000
โอ้ถ้า
แต่ให้มันมีลูกนะถ้าอย่างนี้มันขายไม่ได้ต้องเพิ่มมูลค่ามันก่อน
เดี๋ยว 1,500 ถึง 2,000
ครับผม
ผมซื้อเลยฤดูนี้
เดี๋ยว
ลูกละ10 บาทเนี่ยนับได้เลยเนี่ยเป็นได้กำไรทุนคืนแล้วนี่
ให้มันติด ให้มันติด
ติดทุกลูกโอ
ครับผม
้ เอาละ
ลูกก่อน
นี่คือมะนาวปลูกยังไงก็ติดนี่คุณผู้ชมมาดูเนี่ยเห็นไหมนี่อาหารของไส้เดือน
อันนั้นอาหารไส้เดือนครับอาหารไส้เดือนครับ
ของจริง ของจริง
อาหารไส้เดือน
แล้วพอนี่คือในท่อมะนาว
ครับ
อยู่ในท่อมะนาวยังมีพริกอีก
ครับมี
พริกโอ้ยลูกโดดเดี๋ยวนี้ป๊าด
ผมไม่เคยซื้อพริกกินเลย
ก็นี่อยู่ข้างอ่างน้ำก็ยังมีพริก
ตั้งแต่มี ครับมีทุกอย่าง
เอานี่ฝนก็ตกแล้วเอา <laughs> แม่คุณผู้ชมครับนี่แหละครับคือสวนเขาเรียกว่าเกษตรผสมผสานนะ
ครับ
ได้ไหม
ด้านนู้นจะเป็นปุ๋ยหมักแล้วก็กิ่งตอนที่ว่าเตรียม ขยายพันธุ์ใครสั่งก็จะ
โอ้แสดงว่าพี่ก็ขยายพันธุ์มะนาวด้วยนอกจากขายลูกเนี่ย
ขยายด้วยครับขายกิ่งด้วย
อ๋อตอนกิ่งตอนอะไรด้วยใช่ไหมครับ
ขายทุกอย่างครับผม
Well, I'm running down the road trying to loosen my load. I got 7 women on my mind.
หลังจากที่เราดูมะนาวอยู่ในต้นนะฮะเป็นลูกใหญ่ๆโตๆแล้วเนี่ยคราวนี้มาดูมะนาวที่เตรียมจะจำหน่าย
ครับ
<laughs> ที่พี่บอกว่าพี่ก็ตอนขายเหมือนกันขยายพันธุ์ขายได้ด้วย
ครับผม ครับผม
ส่วนใหญ่จะเป็นมะนาวตอน
ครับ
ของเราจะตอนหมดเลย
คือจะ ตอนครับ
ตอนอย่างเดียวนะฮะ
ครับผมตอนอย่างเดียว
ขนาดตอนยังติดลูกติดหน่อยอยู่เต็มไปหมดเลยเนี่ยครับโอ้โห
ครับ
มีราคาทั้ง300 250 100กว่าบาทก็มีหมด
ครับ ครับผม
แล้วแต่ขนาดอ่ะแล้วเราเดินออกมาครับคุณผู้ชมครับเดินออกมาเราก็ยังเห็นเนี่ยฮะมะเขือพวง <laughs> พี่มันขึ้นเองหรือว่ามันปลูกเอาครับนี่
อันนี้มันจะขึ้นเองครับเมื่อก่อนผมบริเวณนี้จะปลูกมะเขือพวง
เหรอ
เต็มนี่เลยคือ
อ๋อ
เมื่อก่อน
เมื่อก่อน
ทำมะเขือพวง แต่ว่าไม่ประสบผลสำเร็จเท่าไหร่
ก็เลยแต่พอมันมีต้นเหลือต้นรอดอยู่เราก็ปลูกขึ้นมา
คราวนี้มันก็มีเมล็ดขึ้นมาบ้างปลูกเองบ้าง
ปลูกเองบ้าง
ใช่
แล้วมันโอ้โหงามมาก
แต่อันนี้มันงอกเองตรงนี้งอกเองครับ
มะเขือพวงกะเพรานี่ กะเพราป่ากะเพราบ้านนี่หาอย่างยากเลยทุกวันนี้
ครับ มะละกอ
มะละกอมีมดนู่นน่ะ
พริก
พริกอ้อย นะฮะคุณผู้ชมตามผมมาครับฝั่งทางนี้ครับนี่ฮะก็จะเป็นดงของมะเขือพวง
ดอกชมจันทร์
<laughs> ที่ขึ้นกัน แล้วภายใต้ต้นมะเขือพวงคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมไม่ดูดีๆจะไม่เห็นครับ บักม่วงครับ <laughs> มะม่วง ถูกมะเขือพวงกลบไปหมดแล้ว
ครับผม
แต่ดูสิครับลูกตกถึงพื้นเนี่ยคาพื้นเลยเนี่ย ป๊าดมันแข็งใหญ่แต่ละไอ้นี่พันธุ์อะไรครับเนี่ย
เขียวสามรสครับ
เขียวสามรส
จะเป็นมะม่วงสามฤดู รสชาติมัน ครับผม
เหรอครับ
ครับผม
เมื่อกี้มะม่วงเปรี้ยวเอ้ยมะนาวเปรี้ยว
ครับ ครับ
มะม่วงมัน
ครับอันนี้เขียวสามรสสามฤดู ออกสามฤดูคือ
แล้วทำไมพี่คือผสมสารมะม่วงป่ะครับคือไห่นี่มันบังมดไปเลยนี่
ก็อยาก เอาไว้โชว์แล้วก็เลยให้เขาติด
ดูนี่ ถ้าอาจจะแบบดูด้วยตาเนี่ยเผินๆเนี่ยอาจจะแบบมะเขือออกลูกเป็นมะม่วงเนี่ย <laughs> แล้วถัดมาครับตามล้างตามค้านข้างกำแพงเราก็มีครับ ไอ้นี่ชมจันทร์นะนี่ชมจันทร์นี่กินกับน้ำพริกได้อร่อย
ครับชมจันทร์ ครับ
แล้วก็มาถัดมานี่ก็เจอบวบ นี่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  นี่โอ้ยไปลวกนะครับลวกหรือไม่ก็ผัดคุณผู้ชมผัดอร่อยมากนี่ คือเขียวดีที่กล้วยก็มี
อันนี้กล้วยเล็บมือนาง
โอ้กล้วยเล็บมือนางเหรอครับ
มันจะขึ้นบวบอะไรมันจะขึ้นตามอันนี้ก็คือ
คือปล่อยมันขึ้นตามนี่เลย
ครับไม่รุมก็ธรรมชาติปล่อยเข้าไป
Well, I'm running down the road trying to loosen my load. I got seven women on my mind. Four that wanna own me, two that wanna stone me. One says she's a friend of mine. Take it easy,
หลังจากที่ เราเดินเล่นชมสวนของพี่สมชายเป็นที่เรียบร้อยไปดูมะนาวลูกใหญ่ๆโตๆดูบวบดูพริก
take it easy.
ดูอ้อยดูมะม่วงมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยโห มีหมดอยู่ที่นี่ไม่อยากจะพูดคราวนี้ เราจะพิสูจน์ให้คุณผู้ชมดูว่ามะนาวที่นี่มันมีน้ำจริงๆ
ครับ
เราไม่มีเม็ดด้วย
ครับ
เราก็ไปเก็บมานะครับแล้วก็อ่ะ
ครับ
อุปกรณ์ในการที่จะชิมมะนาวครับเรามีเกลือฮะ <laughs> แล้วก็มีน้ำประมาณนี้คุณผู้ชมดูซิว่าน้ำอะไร
มา
อ่ะแล้วก็เขียงครับเขียงอ่ะพี่เวลาเขาปาดมะนาวปาดฝั่งไหน
ถ้าจะปาด
เดี๋ยวถ้าปาดบีบ
ไหน
ถ้าปกติถ้าเราปาดใช้นี่คือเราจะปาดนี้
น้ำบีบลงน้ำ
เอาเป็น
แต่ถ้าเราจะปาดคือ
ถ้าจะปาด
ปาดดู
ปาดดูปาดบีบดูก็ลอง
กินแหละคือ
ผ่าครึ่งอย่างนี้เลยนะฮะเอางี้เลยนะฮะ
ครับผมเพราะว่าของเราไม่มีเม็ดไม่ต้อง
เอางี้ผมปาดแบบ
อย่างนั้นก็ได้
ร้านอาหารเขาทำก่อน
เอาโอเคเอาแบบร้านอาหารก็ได้ครับ
ค่ะ
โอ้ย
น้ำแตกกระเด็น
วายน้ำวายอย่าง ดูสิครับ
ยังไม่มี
น้ำเยอะมาก
ครับ
โอ้โหดูสิครับเนี่ย
แล้วไม่มีเมล็ด
ไม่มีเม็ดเลยครับนี่
ที่เราจะต้องมาเขี่ยทิ้งเวลาบีบ
นะฮะ ถูกเอานี้ขออนุญาตแก้วนี้แล้วกัน
ครับผม
นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่แค่ซีกเดียวนะครับ มากกว่าผมซื้อเมื่อวานหนึ่งลูกอีกแค่เนี้ย
ไม่พอซีกเสี้ยวเดียว
ครับ
เสี้ยวเดียวเองครับเนี่ยฮะ
ที่เขาเก็บมันเหี่ยว
ไม่มีเม็ดเลยครับ นี่เก็บสดๆ
ครับผมเก็บมาจากต้น
ความจริงมะนาวเนี่ยเขาจะต้องเก็บไว้ก่อน
ครับ
ทิ้งไว้สักวันสองวัน
ครับ
ใช่ไหมฮะ
2-3 วัน
2-3 วันอ๋อ
ครับแล้วก็ไม่ต้องไปแช่ตู้เย็นเพราะว่าจะทำให้เขา กลืนนะเนาะเขาเรียกว่ากลืนคือน้ำมันจะไม่เยอะ
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
ครับ
ลองดูครับนี่ฮะนี่ฮะผมผ่านมาครึ่งหนึ่งแล้วครับ ไม่มีน้ำจริงๆครับนี่ฮะ
ไม่มีเมล็ดครับ
ไม่มีเมล็ด <laughs> ไม่มีเมล็ดจริงๆครับนี่ฮะ
ถ้าไม่มีน้ำผมขายไม่ออกเลย
พี่ผมชิมได้ไหมฮะ
โอ้ได้นี่ครับผมจะ
โอ้โหดูนี่
ปาดให้ชิมเลยครับนี่
เอาปาดมาเอาเราแบบไฮโซทำแบบในโรงแรมอ่ะ
ครับผมนี่
เขาไปใส่ในแก้วน้ำเนี่ยฮะ
ครับนี่แหละ
ลองดูว่าเปรี้ยวไม่เปรี้ยว
สุดยอด
โอ้โหดูแว่นบางๆเนี่ยฮะ
น้ำลายแตก
ต้องจิ้มเกลือไหมฮะเนี่ย
กิน
แล้ว
สักหน่อยครับสักหน่อย
แม่กินได้ทั้งเปลือกไหมครับนี่
ได้ค่ะ
ทั้งเปลือกเลยล่ะครับ
ทั้งเปลือกนะเปลือกไม่หืนด้วยครับ
ไม่หืนไม่หืนเหมือนมะนาว
เปลือกไม่หืนด้วย
อือฮึ
แว่นไม่หืน
ครับเปลือกไม่หืนด้วย
อือฮึ
โอ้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 
น้ำลายแตกแล้ว โอ้ยไม่ได้อาจารย์มาให้
มันเปรี้ยวมาก
ครับ
โอ้น้ำลายไหลเลยฮะ
เปลือกจะไม่หืนนะครับ
<laughs> ทำเป็นเล่น ใช่ใช่ฮะ
ปัจจุบันเขาใส่ส้มตำเนี่ยเขาจะใส่ทั้งเปลือก
โอ้เหรอฮะ
ถ้ามันหืนนี่ปุ๊บส้มตำมันจะรสชาติไม่อร่อย
ลองอีกสักที
แต่อันนี้ เอาเลยครับตามสบายเลยครับ
อ่ะฮะ
<laughs> เป็นไงครับรสชาติ
ฮ่า เปรี้ยวมาก ทำน้ำมะนาวได้อร่อยเลยฮะเนี่ย
ครับผม
เอาละพี่สมชายคราวนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจอยากจะมาเที่ยวสวนพี่สมชายมาดูมาสั่งซื้อพันธุ์มะนาวที่นี่ไปปลูก
ครับ
มาซื้อยกกระถางไปเลยหรือว่าจะเอาแค่เป็นกิ่งเป็นตอน
ครับ
สั่งเอาลูก
ครับ
อ่ะพี่บอกเลยครับพี่อยู่ตรงไหนหรือติดต่อสอบถามกันได้อย่างไรเชิญครับ
ครับก็ติดต่อได้ที่คือบ้านผมนี่นะครับคืออยู่ที่อำเภอโชคชัย อยู่ติดกับโรงเรียนบ้านบิง ครับผม ก็ ถ้ามาก็ติดต่อที่สำนักงานเกษตรอำเภอโชคชัยก็ได้ครับจากคือท่านที่เดินทางมาไกล
อือฮึ
ติดต่อที่สำนักงานเกษตรเขาก็จะ คือเขารู้จักดีเขาเป็นคนส่งเสริม
พามา อืม
ให้กับผม
ครับ
ครับสำหรับ ผมก็คือ การปลูกมะนาวเนี่ยคือผมไม่ได้ปลูกอลังการใหญ่โตเป็น10-20 ไร่แต่ผมใช้เน้นการใช้พื้นที่
เอาท่อไปวางไว้ก่อน
ในบ้านเรา
คือทุกวันนี้เขาจะบอกว่าตรงไหนมีดิน
นี่ในกระถางเท่าไหร่ครับนี่
ครับ
ปลูกตรงนั้นเลย
ครับผม
ตรงไหนเป็นดินเอาอะไรใส่ใส่ไปเลย
ครับผม
ขอให้เป็นไม้ผลหรือไม้ที่เราต้องใช้ไม้ที่เราต้องกิน
ครับ ครับผมครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณพี่สมชายเป็นอย่างมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือสิ่งดีๆที่รายการท่องไปกับนายเกษตรของเรามอบให้ครับคุณผู้ชมครับในสัปดาห์หน้าไปที่ไหนห้ามพลาดสำหรับสัปดาห์นี้ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Well, I'm running down the road trying to loosen my load. I got 7 women on my mind. 4 that wanna own me, 2 that wanna stone me, 1 says she's a friend of mine. Take it easy, take it easy. Don't let the sound of your own wheels drive you crazy. Lighten up while you still can. Don't even try to understand. Just find a place to make your stand and take it easy.